สวัสดีครับพี่น้องที่รักบั้งไฟทุกท่านครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ถ่ายทำที่ค่ายน้องภูรินนะครับ ทีนี้มาดู อี พี นี้นะครับ ต่อจากค่ายนะครับน้องภูรินนะครับ ภาคเช้านะครับ ก็ได้ทำการเตรียมหางนะครับ เตรียมบั้งไฟนะครับ เพื่อจะเข้าฐานจุดนะครับ ทีนี้ทีมงานก็มาถึงสถานที่จุดบั้งไฟแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์ตั้มนะครับ ตั้มมหาเฮงครับ กับอาจารย์เฉินลอยฟ้านะครับกำลังพากันตกแต่งบั้งไฟนะครับ เพื่อจะขึ้นสู่ฐานจุดบั้งไฟนะครับ
ความหลวงหลวงขึ้นมันครับมันจะเจ็บมันนั่น
นะครับ นะครับกำลังทากาวนะครับ
ได้
แต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ให้บั้งไฟนะครับ วันนี้ก็ใช้ชื่อนะครับ ขวัญใจครูมินเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ช่วงนี้กำลังตกแต่งบั้งไฟนะครับ
มันต้มตะลูกพี่วะร้อยห้าสิบพันไปครับต่อไปอาจจะเป็น
บรรยากาศวันนี้ครับก็มีฝนตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ <laughs> ปล่อยๆ ตอนแรกนึกว่าจะจุดไม่ได้นั่นแล้วนะครับ แต่พอผ่านไปสักระยะนะครับ ฝนก็เริ่มหยุดนะครับ ทำให้สนามสามารถทำการจุดได้นะครับ นะครับกำลังล้างนะครับอาจารย์ตั้มกำลังล้างบั้งไฟ
ครับคนขายองุ่นครับราคาที่
ครับ มาดูกันนะครับว่าบั้งไฟขวัญใจครูมินครับจะทำเวลาได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดห้า
เชิญรับชมได้เลยครับ
อ้าวขวัญใจภูมินพร้อมครับสองหกเก้า
หกสิบเก้าครับขวัญใจภูมินครับหนึ่งสองสามโชคดีครับไปขวัญใจภูมินครับไปอยู่ครับหกสิบเก้าราคาเอาตัวสี่อีกตัวหนึ่งครับของทีมงานช่างเองสองร้อยพันไปครับช่างเองเห็นว่าเห็นชัดแต่อาศัยความเบาเด้อเบิ่งไปควรครับเป็นดำเข้มเข้มนั่นละเป็นข้องอลองงอกแต่กับเบาได้ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าราคา
เอารุ่นไว้ครับเจ๊น้อยลอยฟ้าสองห้าศูนย์รุ่นไว้ครับรุ่นไว้
ยังมาเรื่อยครับเบิ่งไปก่อนเด้อว่าเห็นชัดๆกับความเบานี่ละของทีมงานช่างเองสามสิบผ่านโคโลมากับโคโลมากับไปเรื่อยคือกันพี่น้องนี่เบิ่งไปเบิ่งไปเอาขวัญใจภูมินขวัญจังเลี้ยวขวางได้เบาแดงขวัญใจภูมิน อ่ามาธานีครับบ่ผิดทาผิดทางครับดีอยู่ไหวอยู่ครับของ ช่างอิง ข้องอลองงอกบันประท้วนละ
เอาครับนครลำดวนครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าครับ
ขอให้โชคดีครับนครลำดวนครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เอาผู้อยู่ใกล้ขยับสักคนครับ เพราะว่ามันเวลาบ่หลายครับ หนึ่งสองสามโชคดีครับนครลำดวนปล่อยครับ นี่ละย่ามสิมานพี่น้องไปจังได้ก็ได้บังไฟก็ได้ขนาดว่ากรรมการว่าเห็นโคโลครับมันก็ยังได้อยู่ครับของช่างอิง มันบ่ลงนี่แล้วพี่น้องเฮ็ดจังใดครับ อ้าวขวัญใจผู้มิ่นก็ยังพวงยังเบาครับราคาที่หกสิบเก้า อืดเปกอนครับของ ทีมงานช่างอิง สามร้อยสิบวินาที นาครลำดวนครับโน้มมายาวๆครับนาครลำดวน เป็นหางกระหักวงอีกละอีกหลายครับของ โอกาสหางขาดมีหลายครับนครลำดวน เราได้ที่เด็ดมาแต่สายนครลำดวนนี่เนาะ ภูมินก็ยังควงยังเบาครับขวัญใจภูมิน
เรดาร์ก็บอกว่ายังขวางยังเบามาอยู่ครับ ขวัญใจครูมินครับ
อ่ะเบากระสิรุ่นระดับปอครับเป็นลักษณะโน้มมาหลายครับนครลำดวนครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
อารุณไว้ครับมีสองบ้างครับพจกปานซ้ายกับเจ๊น้อยลอยฟ้า
อ่ะรุ่นไว้ครับเจ๊น้อยลอยฟ้าครับ หอจกปานไส้ราคาที่เก้าสิบ งองอแล้วงอแล้วโอกาสขาดมีครับนครลำดวน ขับไปมาครับนครลำดวน เรียบร้อยครับนครลำดวนครับขาดแล้ว เก้าสิบวินาทีครับนครลำดวน ขาดไปตัวเลยเด้อนครลำดวนครับ
เจ๊น้อยสองห้าศูนย์ครับพร้อม
ขอให้โชคดีครับเจ๊น้อยลอยฟ้าครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปครับเจ๊น้อยลอยฟ้าครับไปอยู่ อ่ะลุ่นล่อไปครับหอจกปานซ้ายครับเก้าสิบครับราคา
ราคาเก้าสิบอายเลยเหรอ
อ่ะบังกุมควันและไอ้ดำๆที่ไหลไปครับของ ขวัญใจภูมิน สองร้อยสี่สิบพัน
โอ้คือดำปืดอะ
มาอยู่มาอยู่ หลักๆมาไปดิ้นดิ้นตรงยอดครับเจน้อยลอยลอยฟ้า หกสิบเก้าครับสบายสบายครับขวัญใจภูมิน
หกสิบเก้าสบายสบายครับขวัญใจครูมีน
เป็นลักษณะซากหักเด้อเจน้อยลอยฟ้า
เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อยครับ
ดึงเอาทางหัวเป็นตะคุบพ้นไปไม้ครับเจน้อยลอยฟ้า ราคาห้าสิบอังเบิ่งไปก่อนครับเปก่อนครับของขวัญใจภูมิน สองร้อยแปดสิบวินาที
ครับขอบคุณพี่น้องที่รักบั้งไฟทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนะครับ
เอากับเบิ่งไปก่อนครับราคาพอสูงครับสังสารพี่น้อง
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะ
ยี่สิบพัน
พี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับจากทางค่ายครับ แล้วก็จากบั้งไฟดังๆหลายๆค่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้
สามสิบพันไป
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ยังมาอัยู่
บร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ